เจ้าหน้าที่กู้ภัยตุรกีช่วยกันเคลื่อนย้ายเด็กหญิงวัย สิบ ปีที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังของอาคารในจังหวัดฮาทายนานกว่า เก้าสิบ ชั่วโมงออกมาได้อย่างปลอดภัย ท่ามกลางเสียงปรบมือแสดงความยินดี ซึ่งภารกิจนี้กินเวลานานถึง สามสิบสอง ชั่วโมง กว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถนำตัวเด็กหญิงคนนี้ออกมาได้ ส่วนความคืบหน้าของอาญาทารกหญิงที่ได้รับความช่วยเหลือออกจากใต้ซากอาคารในซีเรีย ทั้งที่เพิ่งคลอดและยังมีสายรกติดอยู่ แพทย์ที่ให้การรักษาระบุว่าทารกหญิงมีอาการทรงตัว โดยดีขึ้นกว่าตอนที่ได้รับความช่วยเหลือออกมาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลระบุว่ามีคนจากทั่วโลกโทรติดต่อเข้ามาที่โรงพยาบาลหลายสิบสาย เพื่อแสดงความต้องการขออุปถัมภ์ทารกหญิงคนนี้ ซึ่งรอดชีวิตราวปาฏิหาริย์ ขณะที่สมาชิกในครอบครัวของเธอทั้งพ่อแม่และพี่ๆอีกสี่คน เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยว่าผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์หลายพันคน รวมถึงผู้ประกาศข่าวในคูเวต เสนอตัวพร้อมยื่นมือเข้าช่วยเหลือและรับเลี้ยงทารกคนดังกล่าว เจ้าหน้าที่กู้ภัยทั้งในตุรกีและซีเรียยังคงช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารออกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสร้างกำลังใจให้กับทีมค้นหา แต่ต้องยอมรับว่าความหวังในการพบผู้รอดชีวิตเริ่มริบหรี่ลงเรื่อยๆ หลังผ่านพ้นช่วงโอกาสทอง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หลังเกิดเหตุอาคารถล่ม มหาวิทยาลัย นอตติงแฮมเทรนต์ในอังกฤษ ได้รวบรวมสถิติการค้นหาและช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากอาคาร และพบว่ายิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ โอกาสที่คนติดอยู่ใต้ซากอาคารจะรอดชีวิตจะลดลงไปเรื่อยๆ โดยในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกโอกาสรอดชีวิตมีสูงถึงร้อยละเจ็ดสิบสี่ และหากผ่านไป เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงโอกาสรอดชีวิตจะลดลงเหลือร้อยละยี่สิบสอง และถ้าผ่านไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงหรือ ห้า วัน โอกาสเหลือแค่ร้อยละหกเท่านั้น และมากกว่าร้อยละเก้าสิบของผู้รอดชีวิตจากอาคารถล่มได้รับการช่วยเหลือใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลังเกิดเหตุ แต่โอกาสทองในการช่วยชีวิตอาจเหลือไม่ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หากมีปัจจัยอื่นๆ อย่างเช่นในตุรกีและซีเรียตอนนี้ ปัญหาคือสภาพอากาศที่หนาวเย็น คนที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารมีโอกาสสูงที่จะเสียชีวิตจากการขาดน้ำ ขาดอาหาร รวมถึงภาวะที่ร่างกายมีอุณหภูมิต่ำเกินไป สิ่งที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งคือจะต้องค้นให้เจอโดยเร็วที่สุด ว่าคนที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารอยู่จุดไหนกันแน่ อย่างในกรณีเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้ที่มีอาคารถล่มลงมาหลายพันหลัง หน่วยกู้ภัยจะต้องประเมินสถานการณ์ก่อน ว่าจุดไหนที่มีโอกาสพบผู้รอดชีวิตมากที่สุด วิธีประเมินจะดูจากสภาพอาคาร หากเป็นอาคารที่พังถล่มแบบทรุดลงมาทั้งหลัง แบบนี้โอกาสรอดน้อยมาก แต่ถ้าอาคารไหนที่โครงสร้างบางส่วนยังค้ำยันได้อยู่ ยังพอมีช่องว่าง นั่นหมายความว่ามีโอกาสสูงที่คนที่ติดอยู่ในอาคารยังมีชีวิตอยู่ แต่เท่านั้นยังไม่พอ หน่วยกู้ภัยยังต้องประเมินความเสี่ยง ว่ามีโอกาสที่จะเกิดเหตุอื่นๆตามมา ที่จะทำให้อาคารพังถล่มอีกหรือไม่ อย่างเช่น after shock แก๊สรั่ว ไฟไหม้ ในระหว่างการช่วยเหลือ ทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยที่หน่วยกู้ภัยต้องประเมิน เพื่อวางแผนการทำงานให้ปลอดภัยมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในขณะที่อุปกรณ์การค้นหาก็สำคัญ หากคนที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารยังพอมีแรง ยังสามารถส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือได้ อย่างเช่นตะโกน หรือเคาะอุปกรณ์ให้เกิดเสียงดัง เพื่อให้หน่วยกู้ภัยรู้พิกัด แต่ถ้าอยู่ในสภาพที่พูดไม่ไหวไม่มีแรง หน่วยกู้ภัยจะมีตัวช่วย อย่างเครื่องวัดเสียงอัลตราโซนิก ที่วัดได้แม้กระทั่งลมหายใจรวยริน เครื่องวัดคาร์บอนไดออกไซด์จากลมหายใจของมนุษย์ เครื่องวัดความร้อน กล้องไฟเบอร์ออปติกขนาดเล็ก ที่ใช้สำรวจหาคนที่ติดอยู่ใต้ซากอาคาร และสุนัขดมกลิ่น ที่เราจะเห็นแทบทุกครั้งที่เกิดภัยพิบัติ และต้องการค้นหาผู้รอดชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเหตุอาคารถล่มหิมะตกหนัก คนจมน้ำ สุนัขที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี จะสามารถทำภารกิจเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี ความน่าทึ่งของสุนัขดมกลิ่นคือประสิทธิภาพในการค้นหาเทียบเท่ากับมนุษย์ ห้าสิบ คน และสุนัขได้กลิ่นในรัศมี ห้าร้อย เมตร นอกจากนี้ยังมีความคล่องตัวสูง ปีนเขา ลุยหิมะ บางตัวว่ายน้ำได้เก่งอีกต่างหาก เรียกว่าสุนัขมีพรสวรรค์เรื่องการค้นหามาตั้งแต่เกิด เนื่องจากเซลล์ประสาทรับกลิ่นของสุนัขมีมากถึง สองร้อยยี่สิบ ล้านเซลล์ ในขณะที่มนุษย์มีเพียง หกสิบ ล้านเซลล์เท่านั้น แต่จุดด้อยในการฝึกสุนัขดมกลิ่นคือ จะต้องเลือกสุนัขที่มีคุณสมบัติเหมาะสมเท่านั้น และการฝึกใช้งบประมาณสูง และต้องผ่านการฝึกประมาณ หนึ่งพัน ชั่วโมงกว่าจะลงพื้นที่ปฏิบัติงานได้จริง และนี่คือภาพรวมของภารกิจค้นหาและกู้ภัย แม้ว่าตอนนี้แผ่นดินไหวจะผ่านไปนานประมาณ หนึ่งร้อย ชั่วโมงแล้ว แต่โอกาสในการพบผู้รอดชีวิตยังมีเหลืออยู่ อย่างเหตุแผ่นดินไหวที่เฮติเมื่อ สิบสอง ปีก่อน เคยมีคนติดอยู่ใต้ซากอาคารมานานถึง ยี่สิบเจ็ด วันก็ยังรอดชีวิตมาได้